นี่คือภาพบรรยากาศของสนามแซนแคนยอนปานบุรีนะครับ สนามสวยมาก รุ่นต่อไปครับท่านผู้ชมจะได้ชมการแข่งขันในรุ่น Kidcross นะครับอายุ หกขวบเก้าขวบนะครับห้าสิบซีซีครับ เจ้าหนูตัวน้อยๆนะครับนี่นะฮะเจ้าหนูตัวน้อยๆรุ่นนี้เราจะแข่งขันกันทั้งหมด ห้านาทีกับอีกสองรอบสนามนะครับ นี่เจ้าหนูตัวน้อยๆนะครับแหมเห็นภาพแล้วคุณพรเทพ
หมายเลขสองที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับสำหรับณัฐกวินวงศรีดานะ ดับเบิลยู อาร์ ซี วริศคอนกรีต เค เอส คอเซตสกลนครนะครับหมายเลขสิบหกนะฮะสุภวุฒิพุ่มประเสริฐนะครับแล้วก็หมายเลขเก้าหนึ่งสองนะครับตรงนี้นะฮะสำหรับหมายเลขเก้าหนึ่งสองก็จะเป็นเจ็ดขวบนะพงพิษวิริยะวงศากุลนะฮะจาก เอฟ วัน เอ็ม เอ็กซ์ House Mark เท่าแก่น้อยหมวดทูลเจ๊พรนะครับและหมายเลขสี่เก้าแปดธนกิจนุ่มบำรุง เจ ซี Blade X มิล่ามาลินจันทบุรีครับ และนี่คือในรุ่นเก้าขวบและเจ็ดขวบนะครับและหมายเลขสามสิบสองนะครับปุณวิทย์เพชรแหลมน้ำนะฮะจากชุมพรนะฮะ แล้วตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ พร้อมกันนี้หมายเลขสามแปดแปดนะครับปรัชญาแสงมณีจากแสงมณีโมโตครอสจันทบุรีครับน้องมีตังนะฮะวันนี้กลับมาขี่ครั้งหนึ่งแล้วขอให้สู้ๆนะครับ หมายเลขหกเก้านะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นเจ็ดขวบนะครับสำหรับน้องรุ่นนี้ศิลพัฒน์สาครมณีชัยน้องกันนะฮะหน้าจีนเซอร์กิตสมุทรสาครไหนคุณแม่แนนอยู่ไหนไม่อยู่นะแล้วก็หมายเลขสิบครับ หมายเลขสิบคันนี้นะครับสำหรับชานเด็ดจิตจริงฟีฟ่าไวมาเจ๊หน่อยซอยเมลี่ อาร์ อาร์ จี เอส จิโซเอเดมิสือและหมายเลขสิบเจ็ดนะฮะธนกิจนินเพชรแซมแคนยอนเพชรบุรี บี ที Power ผู้ใหญ่เล็กภูเก็ตนะครับแล้วก็หมายเลขตองแปดนะครับสำหรับภาคินตรึกหากิจนะครับเจ้าสำราญทีมนะครับและหมายเลขสามหนึ่งหนึ่งชัยอนันต์รมพันธ์ชัยยันเอ็มเอ็กแคมป์ทีมนะครับพร้อมกับหมายเลขสามสิบเอ็ดนะฮะชานนท์รื่นรวย พี ที ที ลูบิแคนเบสซับลิมิชันปัจจิขนุนหวานแซมแคนยอนและหมายเลขสิบห้านะฮะสุภวุฒิพุ่มประเสริฐครับ ตอนนี้เราจะเห็นนักแข่งทั้งหมดนะครับที่ลงมาตรงนี้ ฮะจตุพรเผาคำน้องออโต้ อ๋อสุภวุฒิพุ่มประเสริฐไม่ใช่เหมือนสิบห้าเหรอ
เบอร์สิบหกจตุพรเผาคำนะครับ
อ๋อจตุพรเผาคำอันที่ผมอ่านเมื่อกี้เบอร์สิบห้า คนละคนกัน
<laughs>
จตุพรเผาคำนี่เบอร์สิบหกวังน้อยมอเตอร์คอร์สพีทีลูบิแคนวัชระปัญจมูล
อ่า
อ่าเบอร์ไหนนี่แน่ๆมีสายตา
ดู ดูสายตา
มีสิ่งตาน้อยมองตาตู่อีก มีมองตาตู่มองกล้องมองกล้องไหนมองดิมองดิ อ่ามีสิ่งตาน้อยมองด้วย
คิดคอร์สนะครับห้านาทีกับอีกสองรอบสนาม
เราแบ่งเป็นสองรุ่นนะครับไม่เกินเจ็ดขวบและไม่เกินเก้าขวบนะฮะรุ่นนี้นะครับ เราทำการแข่งขันรวมนะฮะตอนนี้ก็ยกป้ายเรียบร้อย นะฮะให้รถทุกคันพร้อมสตาร์ทนะครับ
ตอนนี้รถที่ gate start นั้นสตาร์ทแล้วนะครับป้าย engine start นั้นชูขึ้นแล้ว สิบสองคันด้วยกันนะครับเจ็ดขวบ และเก้าขวบนะครับ เดี๋ยวดูนะความน่ารักของเด็กๆของเรานะครับว่าจะร้อนแรงขนาดไหน
รถทุกคันพร้อม ป้ายยังไม่พร้อม ถ้าป้ายยกสามสิบวิสิบห้าวิห้าวิเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นละ เอาละครับผู้ปกครองเขาขยับออกมาแล้ว
หมายเลขตองแปดนี่เทพชินนะครับ
ภาคินตรึกหากิจ
สามสิบเอ็ดนั้นน้องชานนท์สี่เก้าแปดนั้นน้องโชกุนนะครับ
อ่าแล้วยังมีจตุพรเผาคำนะฮะคะแนนสะสมก็ไม่ธรรมดาในรุ่นเจ็ดขวบเหมือนกันเอาละครับตอนนี้สิบห้าวิยกขึ้นแล้ว
อ่าออกมาแล้วครับออกสตาร์ทมาแล้ว
ออกมาแล้วครับ
เรายังมองไม่เห็นเบอร์นะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
อ่า
สามหนึ่งหนึ่งหรือเปล่าแวบๆนะฮะ
โอ้โห ในขณะที่
ใช่ชัยอนันต์ลมพันธ์หรือไม่สามหนึ่งหนึ่งนะครับ
เราบอกว่า
ลูกชายของชัยยันลมพันธ์
ในสนามของเราเราเห็นเด็กๆเยาวชนของเราอายุน้อยสุดใช่ไหมแต่ตอนนี้คุณธงชัยวงศ์สวรรค์กับอนบขำสมบัติกอดกันอยู่หน้าเราเลยนะโอ้โห
ครับถือว่าเป็นภาพที่สวยงามเป็นอย่างยิ่งครับ
นอกจากนะ นอกจากนักแข่งอายุน้อยสุดยังมีนักแข่งอายุมากสุดวันนี้แม่เดินมากอดประธานสมาพันธ์ของเรานะอนบขำสมบัติ
ครับพี่อนบคำสมบัตินะครับ
อ่า
สามหนึ่งหนึ่งครับขึ้นมานำจริงๆด้วยนะครับสามหนึ่งหนึ่งนะครับชัยอนันต์ลมพันธ์นะครับชัยยันเอ็มเอ็กแคม
อ่า อ่าตอนนี้ก็เป็นผู้นำใช่ไหมฮะ
จากจันทบุรีนะครับ นำอยู่ครับสามหนึ่งหนึ่งครับนำอยู่ในขณะนี้
อ่า
ดีวันดีคืนนะครับน้องออกกัดนะครับสำหรับหมายเลขสามหนึ่งหนึ่ง น้องลูกัสนะครับขออภัย โอ้โห ยิงเดินได้แรงด้วยห้านาทีกับอีกสองรอบสนามนะครับรุ่นนี้ มีรถอะไรล้มลงไปครับ
เอาละครับเชียร์กันใหญ่แล้วครับตอนนี้เชียร์กันใหญ่เลย
ขออภัยนะครับตอนนี้เรามองไม่เห็นเบอร์นะครับขออภัย เราเห็นอยู่เป็นผู้นำคือหมายเลขสามหนึ่งหนึ่งนะครับ
เรามาดูตอนนี้ครับ เราก็มองอยู่ในจอของเรานะก็ตอนนี้เด็กๆนั้นก็เริ่มมาเริ่มกระจัดกระจายนะครับแย่งตำแหน่งกันนะครับเราเห็นในส่วนของเทพชินด้วยแล้วก็ลูคัสนำที่หนึ่งมานะครับส่วนตำแหน่งที่สองเป็นในส่วนของหมายเลขสิบฟีฟ่าที่สามครับเทพชินภาคินตึกหากิจแล้วก็น้องชานนท์รื่นรวยเป็นตำแหน่งที่สี่ครับเอาละครับตอนนี้ตำแหน่งนะเริ่มกระจัดกระจายแล้วนะสี่ตำแหน่งและตำแหน่งที่ห้า นะฮะตอนนี้ต้องเป็นหมายเลขโอ้โหมองไกลๆนี่ตำแหน่งที่สี่
เรายังมองไม่เห็นเทพชินนะครับยังมองไม่เห็นเทพชินหมายเลขตองแปดนะครับ
เข้าใจว่าน่าจะเป็นในส่วนของศิริพัฒน์สาครมณีแสงชัยฮะหนองกันนะครับ
มาหมายเลขสามหนึ่งหนึ่งมานำเลย
กองเชียร์ชุดใหญ่ฮะตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเทพชินนะครับในส่วนของลูกัสในส่วนของชานนท์รื่นรวยแล้วก็ฟีฟ่านะฮะสี่คันนี้ตอนนี้ก็นำอยู่นะฮะต้องบอกว่าในส่วนของลูกัสชัยอนันต์โรมพันธ์นำอยู่นะฮะตอนนี้
หมายเลขสิบของเราเมื่อสักครู่นี้กล้องจับไปนะครับชันเดชจิตจริงนะครับจากชลบุรี
กล้องของเราจับนะฮะตอนนี้หมายเลขสิบนะฮะ ฟีฟ่านะฮะชันเดชจิตจริง
ครับเวลาผ่านไปแล้วสามนาทีครับ
นะครับ ผ่านไปแล้วนะฮะโอ้โหตัวเล็กๆขนาดนี้ในรุ่นเก้าขวบนะฟีฟ่าชันเดชจิตจริงหมายเลขสิบก็ยังคงมาอยู่นะครับในขณะนี้นะครับ หมายเลขหนึ่งศูนย์ครับขึ้นมาเป็นที่หนึ่งแล้ว นะ แล้วก็หมายเลขสามหนึ่งน่าจะพลาดลงไปนะฮะสำหรับลูคัสชัยอนันต์รมพันธ์นะฮะ นำดาวมาเลยทีเดียวฮะลูกัสนะฮะนำยาวมาเลยฮะแล้วก็ตามด้วยหมายเลขสิบฟีฟ่าชาญเดชจิตจริงนะครับและตามด้วยภาคินขากิจนะครับพร้อมกับชานนท์รื่นรวยนะในขณะที่ตำแหน่งที่หนึ่งนี่ยาวมาเลยทีเดียวนะฮะ
เราเห็นหมายเลขสิบอยู่นะครับตอนนี้ภาพจับอยู่ตรงนั้นนะครับชาญเดชจิตจริงนะครับ
เรามาดูในขณะนี้เกมการแข่งขันดำเนินอยู่ในขณะนี้ นะฮะ ภาคินตึกหากิจครับในจอของเรานะครับมาไล่กับชัยนันลมพันธ์ครับชัยนันลมพันธ์ตอนนี้นะครับ อันนี้อยู่ในตำแหน่งไล่เข้ามาครับโอ้โห ภาคินตึกหากิจครับ ปาดหน้าเข้าไปดอกนี้เนี่ยโอ้โหทำให้เกมการแข่งขันนี่ผิดเพี้ยนไปเลยทีเดียว ในจอเราจะเห็นภาคินตึกหากิจนะครับ อยู่ในขณะนี้ หมายเลขตองแปดนะฮะสำหรับเทพชิน
มาแล้วเห็นภาพแวบๆแล้วครับเทพชินของเรานะครับหมายเลขตองแปด
ตองแปดครับ ภาคินตึกหากิจครับ
หมายเลขที่นำอยู่คือหมายเลขตองหนึ่งไปไกลแล้วนะครับ โอ้
นั่นเอากระโดดแซงไปเลยฮะ
โทชินเทพชินโดนนะครับในกับนอก
โอ้ หมายเลขสิบฟีฟ่า
โอ้เทพชินนะฮะ
แซงเข้าไปนะหมายเลขสิบมากดในเข้าไปนะตรงนี้แล้วก็โดนแซงกลับขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับไม่ยอมเหมือนกันนะตอนนี้
เข้าในได้สวยครับ เทพชินของเรานี่ชอบข้างในนะชอบลายใน
อ่าเป็นที่จังหวะด้วยนะครับเป็นที่จังหวะด้วยนะครับ พากินตึกหากินกับฟีฟ่าครับตอนนี้ครับ เทพชินกับฟีฟ่าแย่งชิงตำแหน่งกันอยู่ในขณะนี้นะครับ ดูเกมการแข่งขันกันยาวๆนะครับเด็กๆนี่ โอ้โหนี่แหละครับตองแปดภาคินตึกหากิจนะครับ ยัง ยังเป็นผู้นำอยู่ในขณะนี้นะครับในขณะที่
ดูครับกองเชียร์ข้างๆสนามนี่กรี๊ดกราดกันลั่นเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ ผู้ปกครองนะครับเชียร์กันลั่นลั่นสนามเลย โอ้เอาละครับตอนนี้ เทพชินของเรา ยังอยู่ในกลุ่มผู้นำนะครับ top five เทพชินนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่สองใช่ไหมพรเทพ เทพชินนะครับหมายเลขตองแปดนะครับ ภาคินตึกหากิจนะครับเจ้าสำราญจากจังหวัดระยอง
อีกสองรอบของการแข่งขันแล้วครับ อีกสองรอบของการแล้ว
โอ้เราจะเห็นนะครับว่าเด็กๆนั้นกระโดดเนินได้สวยเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้หมายเลขสิบนะครับพยายามจะสอดเข้าไปข้างในนะครับยังเข้าไม่ได้ครับชาญเดชจิตจริงนะครับพยายามจะแย่งลายใน แต่เทพชินของเรานั้นพยายามกันไว้นะครับ เทพชินอยู่อันดับที่สองครับ หมายเลขตองแปดนะครับ สามสิบเอ็ดนี่ชานนท์เลื่อนรวยครับ
แม่ไล่บี้ไล่แซงกันตลอดนะในส่วนของฟีฟ่านะครับเทพชินแล้วก็ชานนท์ลื่นรวย ไล่บี้ไล่ติดกันมาตลอดเลยในขณะนี้ ในขณะที่กลุ่มหลังๆนี่ก็เริ่มทยอยกันไปนะครับรุ่นนี้แข่งกันนะครับทั้งเก้าขวบและเจ็ดขวบนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของคะแนนสะสมด้วยเช่นเดียวกันนะฮะในรุ่นเก้าขวบนั้นก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะโด่งมาเลยทีเดียว นะฮะ
โอ้เทพชินของเรานั้นยังปิดลายของตัวเองได้ดีนะครับ หมายเลขตองแปด โอ้ดูลีลาการขับขี่ของเทพชินนี่แฟนคลับเยอะเลยนะครับ
มาถึงตรงนี้นี่ฟีฟ่ากับชานนท์ลื่นรวยนะ ก็ลุ้นคะแนนกันอยู่นะไม่ว่าจะเป็นชานเดชเจ็ดจริงร้อยหกเจ็ด ร้อยสามหกครับกดแซงเข้าไปตรงนี้โอ้ยมาชานนท์ลื่นรวยขึ้นมาแล้วนะเทพชินโดนไปแล้ว
สะบัดไปนิดนึง รถสะบัดไปนิดนึงนะครับเสียจังหวะไปนิดนึง
ทำให้เทพชินนี่เอาครับตอนนี้หลังจากโดนชานนท์ลื่นรวยแล้วก็ทำให้ต้องรีบเร่งครับ หากินตึกหากินนะครับตอนนี้ก็โดนไปเรียบร้อย แล้วตอนนี้ครับ เอาแล้วครับมาถึงในรอบนี้แล้วต้องบอกว่าในส่วนของ โอ้ก็กวดก็ยกป้ายนะฮะขึ้นแล้วนะฮะแจ้งกับนักแข่งแล้วเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ เหลือระยะทางอีกไม่ไกลแล้วนะครับรุ่นนี้แบ่งเป็นเก้าขวบและเจ็ดขวบนะครับเหลือระยะทางอีกไม่ไกลแล้ว
โอ้นำแบบยาวๆเลยนะครับหมายเลขสามหนึ่งหนึ่งนะครับ ชัยโลมพันธ์ ยาวเลยครับสามหนึ่งหนึ่งนะครับกล้องจับอยู่ตรงนั้นนะครับ จับไปที่ผู้นำครับ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับสำหรับหมายเลขสามหนึ่งหนึ่ง ดีวันดีคืนครับ น้องลูคัสนะครับ
แต่ว่าถ้าหากว่าฟีฟ่านะครับแล้วก็ในส่วนของชานนท์ลื่นรวยนั้นนะครับตอนนี้ฟีฟ่านี่ค่อนข้างที่จะแบเบอร์แล้ว เอาละครับหมายเลขสองก็ย่องมาเหมือนกันนะครับสำหรับ ณัฐกวินวงศรีดานะฮะ ในจอของเราเห็นหมายเลขสามหนึ่งหนึ่งนะครับตอนนี้มาแล้วนะครับภาพจับมาแล้วครับกับในในส่วนของผู้นำในขณะนี้ครับ
ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านบอกว่าสนามสวยมากๆเลยนะครับแหมน่าเสียดายเนาะถ้ามาชมในสนาม สนามแซนแคนยอนปรานบุรีครับ
มาแล้วครับสำหรับชัยอนันต์โรมพันธ์นะครับอีกระยะทางไม่ไกลแล้วนะครับสำหรับชัยอนันต์โรมพันธ์ มาถึงตรงนี้หมายเลขสามหนึ่งหนึ่งครับรับธงหมากรุกไปเรียบร้อย สำหรับชัยนันท์ลมพันธ์ครับเข้าเป็นผู้ชนะเลิศเรามาดูอันดับที่สองครับ ในอันดับที่สองระหว่างหมายเลข นี่แหละครับนี่ โอ้โหมองเข้ามาตรงนี้ครับ ย่องเข้ามาก็มีนอกรอบกันบ้างนะครับแล้วก็ตามด้วยภาคินตึกหากิจนะครับ แล้วก็ย่องเข้ามากับในส่วนของฟีฟ่าด้วยนะฮะก็นี้นะฮะหมายเลขสิบก็นี่ครับ ย่องมาทีหลังเลยครับหมายเลขสิบสำหรับฟีฟ่า สามหนึ่งนะฮะ สามหนึ่งแล้วก็ในส่วนของในรุ่นเก้าขวบนะครับ ภาคินตึกหากิจแล้วก็นั่นครับเอาละครับตอนนี้ต้องขอบคุณนะครับในส่วนของผู้สนับสนุนในการแข่งขันของเรานะตรงนี้ครับขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับการกีฬาแห่งประเทศไทยครับขอบคุณกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติสมาพันธ์และสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยครับรถจักรยานยนต์ฮอนด้าน้ำมันเครื่องดีมิสึผลิตภัณฑ์ยางพิลารี่นะครับผลิตภัณฑ์ยางบริสโตนผลิตภัณฑ์ยาง ไอ อาร์ ซี ครับผลิตภัณฑ์โซ่ ดี ไอ ดี ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสิงห์ผลิตภัณฑ์โช้คอัพแคสซี่นะครับพร้อมกับขอบคุณเบสซับลิเมชั่นนะครับตอนนี้เดี๋ยวเริ่มทยอยกันเข้ามานะครับรถทุกคันนั้นก็เข้ามาเดี๋ยวเราจะแจ้งผลการแข่งขันอย่างเป็นทางการทั้งในรุ่นเจ็ดขวบนะครับแล้วก็รุ่นเก้าขวบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ให้นักแข่งเริ่มทยอยกันเข้ามาเพราะว่าเจ็ดขวบนั้นก็แข่งรวมกับเก้าขวบนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันครับครู่เดียวครับ ต้อนรับท่านผู้ชมกลับมาครับกับเพจ FMSCT Thailand Motocross and Road Racing นะครับที่สนาม Sam's Canyon ปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับและที่นี่นะฮะความมันและความเร้าใจนะฮะเมื่อสักครู่นี้ต้องกราบขออภัยนิดนึงตัวเลขอาจจะเล็กนิดนึงแล้วก็มองสลับไปสลับมาก็ไม่เป็นไรฮะเราก็รู้อยู่แล้วว่าในส่วนของคะแนนแชมป์นั้นมีพลิกล็อกกันในรุ่นเจ็ดขวบเท่านั้นเองนะครับแต่ในรุ่นเก้าขวบยังไงยังไงก็ยังเป็นตัวตึงตัวเดิมเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็แน่นอนที่สุดนะครับในรุ่นเก้าขวบเราเห็นโฉมหน้าค่าตาน่ารักกันทั้งนั้นเลยนะฮะโอ้โห ตรงนี้นะครับได้รับเกียรติจากคุณอรุณทองสงฮะหรือป้าแอดจากแซมแคนยอนนะครับให้เกียรติมอบรางวัลครับเรียนเชิญป้าแอดครับขอเสียงปรบมือให้ป้าแอดหน่อยครับ ศรีภรรยาของลุงแซมนั่นเองนะครับก็ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลตรงนี้ด้วยนะครับเรียนเชิญป้าแอดมอบตำแหน่งที่ห้าให้กับคนดังคนนี้หน่อยสำหรับธนกิจนุบำรุง เจ ซี เบลสเอ็กมิล่ามารินจันทบุรีครับพร้อมค่าขนมจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติด้วยพร้อมโลกเกียรติยศนะครับฮะอ๋อมีมีแจกด้วยมีแจกด้วยรับดิรับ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 นี่โอ้ยหนักมากเลยนะ อ่าอาทิตย์สี่เอาเอาแจกตังก่อนแจกตังก่อนทุกรางวัลเลยใจดีไหมล่ะเอาปรบมือ เป็นกำลังใจนะนี่เป็นหลานลุงตู่นี่ดีใจแทบตายเลยเนี่ย <laughs> ตำแหน่งที่สี่นะครับมอบโล่เกียรติยศให้กับฟีฟ่าชาญเดชจิตจริง วาย เอ็ม อาร์ เจหน่อยซอยเมลี่ อาร์ อาร์ จี เอส จิโซอิเดมิสึชนทบุรีครับชลบุรีครับเป็นตำแหน่งที่สี่ครับ นี่นะฮะโล่เกียรติยศนะครับพร้อมกับ โอ้โหปากคาบตังเลยนะไม่ค่อยปล่อยเลยนะอ๋อเจ็บแขนอ๋อเข้าใจลูกลูกอ่าพร้อมเงินรางวัลกองทุนมอบให้ด้วยนะฮะฟีฟ่าน่ารักมากนะฮะน้องฟีฟ่าน่ารักมากเลยครับและมาที่ตำแหน่งที่สามครับ นะฮะตอนนี้ก็เป็นของเทพชินนะฮะ เป็นของเทพชินนะฮะสำหรับภาคินตรึกหากิจฮะเจ้าสำราญทีมนะครับพร้อมเงินรางวัลกองทุนและน้ำมันเครื่องอิเดมิสึมอบให้ด้วยนะครับหลังจากที่รับไปแล้ว ตังก็รับไปแล้วเนาะยิ้มสิยิ้มนะ ส่วนตำแหน่งรองชนะเลิศนะครับชานนท์รื่นรวย จาก พี ที ที ลูบิแคนเบสซับลิเมชั่นพระจีขนุนหวานแซมแคนยอนทีมด้วยอ่า ในนามทีมแซมแคนยอนด้วยเช่นเดียวกันนะฮะนี่ฮะไปแอดยิ้มเลยดิพอบอกแซมแคนยอนกอดแน่นเลยหอมแก้มด้วยดีไหมนี่ นะฮะทีมแซมแคนยอนก็เข้ารองชนะเลิศตรงนี้ด้วยครับ เงินรางวัลกองทุนมอบให้ด้วยนะครับ และ นักบิด ยู เอส เอ นี่ ผู้ชนะเลิศครับชัยอนันต์โรมพันธ์ รับไปเลยนะฮะ พร้อมกันนี้พร้อมอิเดมิสึนะฮะและเงินรางวัลกองทุนแล้วก็เงินรางวัลขวัญถุงค่าขนมนะฮะจากป้าแอดมอบให้ด้วยนะครับพร้อมทั้งเรียนเชิญท่านนายกสมาคมประธานสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยเดี๋ยวป้าจะเพิ่งลงฮะอยู่ด้านข้างก่อนก็ได้ฮะจะได้ไม่บังเด็กอ่านะฮะขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะฮะขอเรียนเชิญนะฮะไม่มานะฮะ มาไหมครับ อ่ามาแล้วคุณธงชัยวงศ์สวรรค์นะครับ มาไหมครับ ถ้าไม่มาไม่มอบแชมป์นะ หรือจะเอาแชมป์ที่แชมป์ในอดีตที่อายุมากที่สุดเป็นตัวแทนของท่านนายกดี อ่ามาไหมฮะ ฮะปวีพีเคมอบให้ ชานนท์รื่นรวยปวีพีเคมอบให้ด้วยลูกอาปรบมือ อ่านะฮะมีไหมครับถ้าไม่มีผมขอ ผู้ที่เป็นแชมป์ในอดีตที่ยิ่งใหญ่ในอดีตตรงนี้นะครับมาเป็นเกียรติแต่จริงๆไม่ได้ตั้งใจมาฮะมาเป็นตัวแทนของคุณธงชัยแล้วกันเพราะว่าท่านติดภารกิจพอดีเลยนะอนนบขำสมบัติครับ ปรบมือ มอบเลดเพจนะครับ นี่เลยตรงนี้นะให้กับแชมป์ตรงนี้สำหรับ ฟีฟ่าชาญเด็ดจริง แล้วก็ดอกไม้จากเบสซับลิเมชั่นนะในฐานะตัวแทนของสมาคมแชมป์ประเทศไทยนะฮะคนแรกของ FMSCT หรือว่าสมาคมถ่ายรูปครับอ่าถ่ายรูปเลยนะฮะขอบพระคุณมากเลยนะฮะพร้อมกับขอบพระคุณป้าแอดด้วยวันนี้แชมป์ประเทศไทยของเรานะฮะชายันลมพันธ์รู้จักเปล่า ยังไม่เกิด <laughs> เอาปรบมือ ยินดีด้วยครับเอาต่อไปรุ่นเจ็ดขวบครับขอบคุณป้าแอดเดี๋ยวป้าแอดอยู่ข้างบนฮะจะได้ไม่ต้องลงอ่าเดี๋ยวอยู่ข้างบนก่อนฮะ อ่าเด็กๆฮะรุ่นเจ็ดขวบขึ้นมาเลย เจ็ดขวบขึ้นมาเลยครับ อ่าเจ็ดขวบมีใครมั่งหกเก้าสามสองหนึ่งเจ็ด เก้าหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งครับมามามาอย่าสับสน <laughs> อย่าอย่าสับสนของรางวัล อย่างอื่นเอาหมดลุงบอกว่าเอาตังค์อย่างเดียวใช่ไหม <laughs> ตังมาทางลุงตังมาทางลุงอ้าวเฮ้ย เราสอนกันแป๊บเดียวนายยืนที่หนึ่งแล้วเหรอ ตายแล้วลุงตู่สอนไปแป๊บเดียวยืนที่หนึ่งเลยเหรอลูก อยากจะพูดอะไรกับลุงไหม ไม่อยากพูดไหนแม่แนนอยู่ไหนลูกแม่แนน โอ้โหไม่น่าเชื่อนะลูกอ๋อลุงกอดทีหนึ่ง ไม่น่าเชื่อว่า น้ำตาจะไหลเลย อืมโอเคเลยเนาะ อ่าเบอร์อะไรครับอันดับที่เท่าไหร่อันดับที่ห้าเนาะอ่าตรงนี้ลูกอ่า บอกครับ ไม่น่าเชื่อนะครับปรากฏว่าเนี่ยฮะในรุ่นเจ็ดขวบนะเสียเวลาลงไปเล็กน้อยไม่เป็นไรนะ ตรงนี้เราต้องบอก เราต้องบอกว่าเด็กๆตัวเล็กๆแบบนี้เราเห็นแล้วกี่ขวบลูกอายุกี่ขวบ
ห้าขวบครับ
ห้าขวบครับกี่ขวบลูก
หกครับ
หกขวบครับกี่ขวบลูก
ห้าครับ
ห้าขวบกี่ขวบตัวใหญ่จัง <laughs> กี่ขวบลูก
เจ็ดขวบครับ
เจ็ดขวบครับ กี่ขวบครับ
เจ็ด
น้องเฟียปะเนี่ย น้องเฟียคุ้นเคยกันมากเลยน้องกันกับน้องเฟียตรงนี้ฮะรุ่นนี้ป้าแอดนะครับยังคงอยู่นะ ฮะ อ่ารุ่นรุ่นใจคุณยายป้าคุณป้าละลายเลยใจละลายเรียนเชิญมอบตำแหน่งที่ห้าให้กับ อ๋อเป็นน้องทีจุธาหาวาเลยลูกโอ้โหธีรพัฒน์หาวาครับสวนที จุธาปอสปีดตรีอินเตอร์เชียงใหม่ครับปรบมือให้น้องหน่อยสนามแรกก็ติดแล้วโอ้โห แล้วก็ไปที่ตำแหน่ง ที่สี่นะครับน้องเฟียนะพงพิษวิริยะวงศากุลฮะจาก เอฟ วัน เอ็ม เอ็กซ์ มาร์คเท่าแก่น้อยหมวดพลูนเจ๊พรพิษณุโลกเป็นอันดับที่สี่ครับ ส่วนอันดับที่สาม หกขวบครับ นี่เลยนะฮะสำหรับธนกิจนินเพชรฮะอ๋อน้องบีกันเหรอตายแล้วหายหน้าไปนานนะฮะ จากแซมแคนยอนปานบุรีบีทีพาวเวอร์ผู้ใหญ่เล็กภูเก็ตทีมนะครับอ๋อน้องบีกันไม่เห็นจุกอะบนหัวเออโอ้ยระวังระวังลูก และตำแหน่งรองชนะเลิศครับปุณณวิทย์เพชรแหลมน้ำนะครับ นี่เลยฮะ สำหรับตรงนี้นะฮะตรงนี้อ่าพร้อมอิเดมิสือมอบให้ด้วยนะครับ ไม่น่าเชื่อนะแม่แนนวันนี้ลุงตู่ดีใจมากเลย น้ำตาจะไหล ไม่น่าเชื่อครับสำหรับน้องกันศิริพัฒน์สาครมณีแสงชัยจากท่าจีนเซอร์กิต โอ้ ดีใจมากเลยนะฮะ และเช่นกันนะครับเราก็มีแชมป์นะฮะมอบให้แชมป์ประเทศไทยวันนี้ยังคงอยู่ไหมฮะ ถ้าไม่อยู่นะฮะยังคงเช่นเคยครับ ผู้ที่อายุมากที่สุดของนักแข่งมามอบผู้ที่อายุน้อยที่สุดของนักแข่งผมไม่ได้ไปบูลลี่พี่นพนะฮะ เพราะว่าเขาคืออาจารย์พี่ผมไม่เป็นไรนะฮะอำนบคำสมบัติปรบมืออีกครั้งครับ มอบครับคนไหนได้แชมป์มั่นใจยกมือ นี่ แน่นอนนะสำหรับแชมป์ปุณณวิทย์เพชรแหลมน้ำชุมพร พร้อมดอกไม้จากเบสซับลิเมชั่นครับ ขอบพระคุณพี่นพนะฮะอนบคำสมบัติก็อาจารย์พี่ผมเองนะครับแล้วก็คุณธงชัยติดภารกิจพอดีก็นะฮะก็ดึงตัวเลยแล้วกันถือไว้ถือไว้เออคาบไว้เลยและนี่คือผลงานนะครับของสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยนะครับเป็นความภูมิใจให้กับชาวไทยทุกคนและก็ทุกๆคนในวงการด้วยเช่นเดียวกันนะครับขอบพระคุณป้าแอดนะฮะสนามแซมแคนยอนคุณอรุณทองสงนะครับให้เกียรติและก็ให้สนามแห่งนี้เพื่อเป็นที่ประลองยุทธและก็โชว์ความสามารถของเด็กๆด้วยปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ ขอแสดงความยินดีครับตอนนี้เราไปพบกับผู้ทำรายการของเราครู่เดียวครับ